อาถรรพ์มะเขือโลงศพหลอนๆก่อนนอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับค่ำคืนนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคย กับประสบการณ์ขนคีงลุก ความเชื่อมะเขือกับโลงศพ เมื่อพูดถึงพิธีกรรมศพ นอกจากความสูญเสีย ความโศกเศร้าแล้ว คงไม่หนีพ้นความเชื่อที่ผูกโยงเข้ากับวัฒนธรรมไทยมานาน จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ อย่างเช่น เรื่องตัวเลขเด็ดให้โชคในพิธีกรรมศพ หลายคนคงทราบกันดีว่าคนไทยมักนำตัวเลขต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในระหว่างพิธีกรรมศพมาเสี่ยงโชค แต่จะมีสักกี่คนที่ทราบว่ามะเขือเปราะมีความเชื่อที่ผูกโยงเข้ากับโลงศพและตัวเลขเช่นเดียวกัน แต่จะมีความเชื่ออย่างไรนั้น วันนี้ทางประสบการณ์ขนคีงลุกจะมาเล่าให้ทุกท่านฟัง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีนำร่างผู้ตายบรรจุเข้าโลงศพ ในคืนประกอบพิธีศพ ก่อนที่พระสงฆ์จะทำการสวดอภิธรรมศพ ญาติผู้ตายมักจะนำมะเขือเปราะแก่ๆ ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับไข่ไก่ ล้างทำความสะอาด และตั้งจิตอธิษฐานถึงผู้ตายให้ปรากฏเลขเด็ดภายในลูกมะเขือเปราะ ก่อนจะนำมะเขือเปราะนั้นวางในโลงศพ หรือวางบนฝาโลงศพ บางก็ให้นำไปวางไว้ในคืนแรกของการสวดอภิธรรมศพ บางก็ให้นำไปวางไว้ในคืนที่สอง และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมการสวดอภิธรรมศพ ญาติจะนำมะเขือเปราะออกจากโลงศพ หรือนำออกจากบนฝาโลง และจะทำการผ่ามะเขือเปราะออกตามแนวขวาง เพื่อดูเมล็ดของมะเขือเปราะและตีเลขเด็ดที่ผู้ตายให้ไว้ ซึ่งมีความเชื่อว่าต้องรีบดูอย่างรวดเร็วก่อนที่ตัวเลขจะจางหายไป ทั้งนี้ความเชื่อเรื่องมะเขือกับโลงศพ และตัวเลขเด็ดให้โชคจากผู้ตาย ล้วนเป็นเพียงความเชื่อที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องมะเขือกับโลงศพหรือไม่ ช่วยกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปด้วย